มาดูกันนะเป็นยังไงนะคะ อยากกินข้าวเหนียวนึ่ง เอาไม่ลง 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 เป็นไงจะได้กินไหม โอ๊ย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 มันไม่ลงอะทำไมไม่ลงอะเพื่อนๆทำไมมันไม่ลงนะคะ <laughs> นึ่งข้าวเหนียวเหนียวครั้งแรกนะคะเนี่ย อากาศหนาวๆอยากกินข้าวนึ่งนะคะทุกคน จะได้กินไหมคะ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ข้างล่างเป็นข้างล่างมันแฉะทุกคน ข้างล่างมันแฉะทุกคนจ๋า มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ข้างล่างมันแฉะเนี่ยแฉะอะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยดูสิ ควันขโมงเลยอ่ะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนน่ากินไหมอ่ะ โอ้ย ข้างล่างมันจะแฉะๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ตั้งใจมากเลยอากาศหนาวๆไม่รู้จะกินอะไรกินข้าวเหนียวกับน้ำพริกก็พอละน้ำพริกไข่ต้มก็พอแล้วนะอากาศหนาวๆจะใส่อะไรไว้ที่เนี่ยกระติกใส่ข้าวกับเขาก็ไม่มีเนี่ย <laughs> โอ้ยนุ่มๆอยู่นะนุ่มอยู่นะทุกคนจ๋า อืม นุ่มอยู่ มันหนาวไม่หนาวดูสิ หนาวมากเลยอากาศ โอเคโอเค